ท่านสาธุชนทั้งหลาย การที่จะทรงให้เป็นฌานได้ง่ายๆเขาทำกันแบบนี้ นี่ตามแนวที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอน ให้พยายามกำหนดรู้ลมให้ใจเขาออกต้องฝืนใจกันนิดๆจับลมให้ครบสามฐาน เวลาให้ใจเข้าลมกระทบจมูก กระทบหน้าอกกระทบศูนย์ เหนือสะดือนิดหน่อยที่ท้องนะ กระทบข้างในไม่ใช่กระทบข้างนอก เวลาให้ใจออกลมกระทบท้องกระทบหน้าอกกระทบจมูกหรือว่าริมฝีปาก ถ้าคนริมฝีปากงุ้มก็กระทบจมูกไม่ชนลมที่ริมฝีปาก เพราะริมฝีปากมันหลบลม ถ้าริมฝีปากเชิดขึ้นมาลมกระทบริมฝีปาก นี่เวลาหายใจปล่อยหายใจตามสบายๆอย่าไปบังคับให้สั้นให้ยาวให้แรงให้เบาไม่เอาอย่างนั้น คือทั้งนี้ก็ต้องการเป็นการควบคุมสติสัมปชัญญะเท่านั้น ไม่ใช่จะไปเร่งรัดอะไรกับลมความจริงเราเร่งรัดใจให้เป็นตัวรู้คือรับรู้เข้าไว้ ขณะใดที่ยังรู้ลมให้ใจเข้ารู้ลมให้ใจออก ขณะนั้นชื่อว่าจิตมีสมาธิ ตอนนี้วิธีพูดแบบนี้นี่มันไม่ยาก อีตอนยากมันมีอยู่ตอนหนึ่ง ในอารมณ์ใจของเรามันมีสภาพกวัดแกว่งเป็นปกติ เพราะมันคบกับนิวรณ์คืออุทธัจจะกุกุจจะมานาน อุทธัจจะกุกุจจะได้กับตัวฟุ้งซ่านหรือรำคาญ นี่ทำยังไงเราจะปราบนิวรณ์ตัวนี้ได้ไอ้ตัวฟุ้งซ่านนี่ก็ได้กับไอ้ตัววิตกจริตหรือโมหะจริตนั่นเอง วิตกแปลว่านึกมันนึกไม่หยุด โมหะจริตก็โง่นึกส่งเดชไปไม่มีการฝืนใจ ทำยังไงอารมณ์ใจมันคบกับอารมณ์แบบนี้มาเป็นแสนแสนกัปมีเป็นอสงไขยอสงไขยกัป แล้วเราจะมานั่งปรับปรุงใจให้มันได้ดีในขณะ ชั่วระยะเวลาเล็กน้อยมันจะทำได้หรือ เริ่มปั๊บจับปั๊บให้จิตเป็นฌาน นี่ถ้าหากว่าบุญบารมีของท่านเคยได้มาในชาติก่อนมันก็เป็นของไม่ยาก ที่หากว่าถ้าเราเป็นอาธิกรรมิกะบุคคล คนผู้เริ่มต้น ความจริงบารมีนี่เราสร้างใหม่กันได้ อ่อนถ้ามันเบาไปแล้วก็แล้วก็มาสร้างใหม่ให้เข้มแข็งมันทำได้ไม่ใช่ไม่ได้ ทำอยู่ได้แล้วทำยังไงมันถึงจะอยู่ สมเด็จพระบรมครูท่านแนะนำมาอย่างนี้ ถ้าอารมณ์มันสั้น บังคับใจไว้ในระยะเวลาสั้นๆ กำหนดใจไว้เลยว่านับหนึ่งถึงสิบ นับนิ้วไปด้วย ไม่ต้องภาวนาอานาปานุสติไม่ต้องภาวนา ให้ใจเข้าให้ใจออกนับเป็นหนึ่ง ขยับนิ้ว ให้ใจเข้าให้ใจออกนับเป็นสอง พอนับไปถึงห้า แล้วกลับมานับหนึ่ง ไปถึงสิบ หยุด นับหนึ่งถึงสิบห้าหยุด นับหนึ่งถึงยี่สิบหยุด ว่าไปแบบนี้ ตอนนี้ถ้าอารมณ์ใจของเรามันไม่คงที่บังคับไม่อยู่ตามนั้น เอามันใหม่ นับหนึ่งถึงสิบตั้งใจไว้ว่าเราจะไม่ยอมให้อารมณ์ของเราไปยุ่งกับอารมณ์อย่างอื่นเป็นอันขาด นอกจากว่าจะรู้ลมให้ใจเขาออกเท่านั้น เอาแค่สิบ ถ้าในระหว่างยังไม่ถึงสิบจิตอย่างอื่นมันแลบคบอารมณ์อื่นเข้ามา ทรมานมันตั้งต้นเสียใหม่ นับหนึ่งใหม่ให้มันเข้าไปถึงสิบ นับช้าๆให้ใจตามสบายให้ใจเข้าให้ใจออกขยับนิ้วหนึ่งนิ้ว ให้ใจเข้าแล้วให้ใจออกแบบสบายให้จะนับนิ้วขยับนิ้วเป็นนิ้วที่สอง เอาให้ได้สิบ พอถึงสิบเลิกเลย มันจะคิดไปไหนก็ปล่อยให้มันคิดไปตามสบาย ถ้าจิตมันจะซ่าน หรือว่าจะเอาอย่างนี้ก็ได้เคยปฏิบัติมา ถ้าวันไหนปรากฏว่าอารมณ์ซ่านเต็มทีท่านจะนั่งก็ได้นอนก็ได้ยืนก็ได้เดินก็ได้ ท่านปฏิบัติแค่นับหนึ่งถึงสิบแล้วท่านเลิกเลย ถ้าอยากจะเดินก็เดินพาเลทแบบสบาย หรือไม่อย่างนั้นก็อ่านหนังสือบ้างคุยไปบ้างอะไรบ้าง พอมีอารมณ์ว่างจิตสงัดมาจับใหม่ นับหนึ่งถึงสิบ ถ้ายังสบายอยู่ ขึ้นต้นหนึ่งถึงสิบอีก ถ้ายังสบายอยู่ขึ้นต้นหนึ่งถึงสิบอีก ถ้าสิบหลังๆนี่ถ้ามันซ่านตอนไหนเลิกได้แต่สิบต้นจะไม่ยอมเลิก ถ้าสิบต้นคนคุมไม่อยู่ต้องขึ้นต้นมันใหม่คุมให้อยู่ให้ได้ ทำแบบนี้ทุกวัน นี่ก็ไม่ได้ไปนั่งเป่งที่ไหนแล้วไปยืนโคนต้นไม้นั่งเก้าอี้ เอาขาแขวนกับกิ่งไม้หัวห้อยลงมาก็ได้หรือว่าจะก้งโค้งก็ได้ นอนแต่แข้งซ้ายแต่แข้งขวานอนคว่ำหน้านอนหงายก็ตามใจทุกอย่าง เรื่องกายไม่ต้องห่วงห่วงตรงใจ ถ้ายิ่งเดินไปเดินมาแล้วก็นับหนึ่งถึงสิบได้หมายเก๋เลย ถ้าจิตทรงสมาธิได้ในระหว่างเดินที่เราเรียกกันว่าจงกรม คำว่าจงกรมนี่ครับแปลว่าเดินไม่ใช่ไปเดินกลมๆเดินยาวๆก็ได้มันแปลว่าเดินเฉยๆจะเดินท่าไหนก็ได้ แต่ไม่ต้องไปยกยกย่างย่างนะเดินแบบธรรมดาธรรมดา เพราะเราต้องการสติสัมปชัญญะเข้าไปควบคุม นี่ลองทำแบบนี้ดูบรรดาท่านพุทธบริษัท ภายในระยะสิบวัน จะรู้สึกว่าไอ้การนับหนึ่งถึงสิบเนี่ยมันเด็กเล็กๆนั่นเองนะ ดีไม่ดีร้อยสองร้อยสามร้อยห้าร้อยมันยังสบายสบายอยู่ นี่เป็นวิธีอันหนึ่งที่ฝึกอานาปานุสติให้เข้าถึงฌาน แล้วก็มีวิธีง่ายๆอีกวิธีหนึ่งง่ายกว่านั้นหากินแบบเข้าฌานได้แบบสบาย แบบนี้พยายามทำไปเถอะแบบหลังนี่แบบต้นก็เหมือนกันทำไว้ ไม่ต้องไปนั่งตั้งเวลาสองชั่วโมงสามชั่วโมงดีไม่ดีจะดันเตลิดเปิดเปิงไป นี่เราไม่เชื่อใครก็ได้แต่ว่าจงเชื่อพระพุทธเจ้า เพราะว่าธรรมะนี่เป็นของพระพุทธเจ้าท่าน แบบที่พระโบราณอาจารย์ปฏิบัติกันได้ดีชั้นยอดที่เคยพบมาแล้ว สาวกขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วประเภทนี้ท่านเคยแนะนำว่าตอนกลางวันยังที่ไม่นอนท่านก็บอกว่าทำแบบกระจุ๋มกระจิ๋มเนี่ยจับเอาแต่แค่ตรงดี พอมันเริ่มไม่ดีก็เลิก นี่มีวิธีหนึ่ง ถ้าหากว่า ไม่ดีถ้าภาวนาไปหรือจับลมหายใจเขาออกไปบางวันมันคุมไม่อยู่จริงๆจะว่าแต่หนึ่งถึงสิบเลยหนึ่งถึงสามยังไม่ไหวอันนี้มันมีเหมือนกัน เพราะกำลังอารมณ์ของใจนี่จะไปบังคับให้มันทรงตัวโดยเฉพาะไม่ได้ ทำยังไงล่ะ ถ้าคุมไม่ไหวพระพุทธเจ้าท่านบอกว่ามีวิธีหนึ่ง คือปล่อยมันเลย คุมไม่ได้นี่ปล่อยทำตนเหมือนกับคนฝึกม้าตัวพยศ ไอ้ม้าที่มันพยศเนี่ยเราจะฝึกให้มันเดินท่าไหนวิ่งท่าไหนมันไม่เอาด้วยมันมีกำลัง มันดื้อแพ่งอยู่ตลอดเวลาแล้วแถมดื้ออาญาเสียด้วย จะลงแส้หวดยังไงก็ตามมันไม่กลัวมันฝืนอยู่ตลอดเวลา พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าถ้าอาการของอารมณ์จิตเป็นอย่างนี้ องค์สมเด็จพระมหามุนีทรงแนะนำ ว่าจงทำแบบนี้คือปล่อยมัน มันอยากจะคิดอะไรเชิญมันคิดตามสบาย เมื่อมันคิดเตลิดเปิดเปิงไปแล้วค่อยคุมเขาไว้ ว่าเดี๋ยวเดียวไม่เกินยี่สิบนาทีเป็นอย่างช้ามันก็ขี้เกียจคิด พอขี้เกียจคิดปั๊บจิตมาสลด จับอารมณ์ทันที ตอนนี้ละบรรดาท่านพุทธบริษัทจิตจะตั้งอารมณ์ดิ่งเป็นฌานมีความสุขนานแสนนาน บางทีชั่วโมงสองชั่วโมงมันยังไม่คลายเลยมันนั่งสบายไม่ใช่ฝืนนั่ง มันสบายมีอารมณ์ดิ่งเป็นฌานจริงๆท่านมีอุปมาเหมือนกับฝึกม้าตัวพยศในเมื่อมันพยศไม่เข้าเส้นทางแล้วก็ปล่อยให้มันวิ่งไปกอดคอเขาไว้ วิ่งไปวิ่งไปพอมันหมดแรง ตอนนี้เราจะจูงมันไปทางไหนนะมันหมดแรงจะสู้แล้วนี่มันก็ไปได้ตามทางตามใจเราชอบ ข้อนี้มีอุปมาชั้นใดอารมณ์ใจก็เหมือนกัน นี่ฟังกันไปแล้วแล้วก็จำไว้ด้วยแล้วก็ปฏิบัติด้วย ถ้าทำแบบนี้เรื่องฌานสมาบัติมันกล้วยจริงๆกล้วยตากแช่น้ำผึ้งไม่ใช่กล้วยดิบ ในวิธีหนึ่งถ้าเราทรงอารมณ์ไม่ได้พอสมควร การหากินในการทรงฌานง่ายๆแค่ปฐมฌาน ท่านบอกว่าเวลานอนจับลมให้ใจเข้าออก จนกว่าจะหลับ ถ้ามันฟุ้งซ่านไม่หลับก็เลิกเสีย อย่าไปฝืนมัน ถ้าจิตมันมีอารมณ์เรียบ จับลมให้ใจไปเดี๋ยวเดียวมันก็หลับอีตอนที่มันจะหลับเนี่ยอย่าไปฝืนมัน มันจะหลับเร็วเท่าไรก็ช่าง อย่าไปคิดว่านี่นับยันหนึ่งไม่ถึงสิบหลับไม่ได้อย่าอย่าอย่า อย่าลืมว่าถ้าเราภาวนาก็ดี พิจารณาก็ดี กำหนดรู้ลมหายใจก็ออกเข้าออกก็ดี กำลังพิจารณาอยู่ภาวนาอยู่กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกอยู่ ถ้าจิตเข้าไม่ถึงปฐมฌานมันหลับไม่ได้ ถ้าจิตเข้าถึงปฐมฌานมันก็หลับ ก็เป็นอันว่าในขณะที่หลับอยู่ท่านถือว่าทรงอยู่ในฌานตลอดเวลา ไม่ยากจริงๆในบรรดาท่านพุทธบริษัท ยากหรือไม่ยากก็ตามใจสัญญาณบอกหมดเวลาปรากฏแล้ว เรื่องอานาปานุสติกรรมฐานก็จบกันเพียงแค่นี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่บรรดาท่านพุทธบริษัทผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี